ญาญ่าประกาศลั่นทำสิ่งนี้กับณเดชน์ไม่ได้ หากทำฝ่ายชายจะมีปัญหา นับถอยหลังเตรียมเริ่มต้นชีวิตคู่กันอย่างเป็นทางการสำหรับคู่ NY ญาญ่าอุรัสยาสเปอร์บัน และณเดชน์ คูกิมิยะ หลังคุกเข่าสวมแหวนขอแต่งงานกันไปไม่นาน โดยฤกษ์วิวาห์จะจัดขึ้นในปี 2568 เพราะว่าปีนี้ถึงกลางปีหน้า ญาญ่ามีถ่ายหนังยาวๆ ทางนี้ตั้งใจจัด2ประเทศ คือไทยและนอร์เวย์บ้านเกิดฝ่ายหญิง และล่าสุดสาวญาญ่าได้ไปร่วมทริปวิ่งมาราธอน ณ อุทยานประวัติศาสตร์จังหวัดสุโขทัย พร้อมให้สัมภาษณ์ถึงว่าที่สามีณเดชน์ว่า ถ้าได้วิ่งด้วยกันก็จะมีตีกันทะเลาะกันตลอด จึงไม่ค่อยชอบไปออกกำลังกายด้วยกัน นี่เป็นสิ่งเดียวที่ไม่ทำด้วยกัน จึงไม่ค่อยชอบไปออกกำลังกายด้วยกัน โดยเฉพาะการวิ่ง นี่เป็นสิ่งเดียวที่ไม่ทำด้วยกัน อีกอย่างเพราะเรารู้สึกเกรง ถ้าไปวิ่งแล้ว เขาถอยตัวเองเพื่อที่จะรอเรา